โอเคก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Pixel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Super Sus กันอีกแล้ว เพื่อเป็นการเสียเวลา พร้อมแล้วไปกันเลย รอบที่หนึ่งเป็นตัวแฝงจะเป็น spy นะคะ
ว้าว สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
เฮ้ยง่วงนอนอะนอนดึกแล้วไงตื่นสายก็แล้วกัน ภารกิจแรกทำเหมือนเดิมปิดออกซิเจนเพราะเราทำตลอด ชีวิตไม่ต้องการอะไรที่ตื่นเต้น แต่ต้องการตื่นสาย สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาชนะแล้วทุกคน ตื่นแล้ว ชนะแบบงงๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค นั้นเราก็ไปตาต่อไปกันดีกว่า let's go โอเค มารอบที่สองเราจะได้เป็นตัวแฝง เราจะเป็นสัปเหร่อเลยไม่เคยเป็น
มีใคร เรียกสัปเหร่อไหม
ไม่มีค่ะ กลับไปเลยค่ะ โอเค เหมือนห้องไฟจะไม่มีใครนะคะ มีหมออีกแล้วเหรอ มีหมอแล้วมันดูเล่นยากจังเลย เฮ้ย สีน้ำตาลฆ่าไหม ไม่ฆ่า มันมีสีชมพูอยู่ มาดิ เราพร้อมบวกตลอดนะ เพราะโทรศัพท์มีเครื่องคิดเลข ทุกคนเราขอสังเกตการสีชมพูก่อน ทำไมไปอยู่ เอ้า เฮ้ย มันกระโดดท่อ โจ๊กเกอร์เหรอ หรือวิศวกร โอเค เราขอ mark สีชมพูก่อนนะว่าอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์นะ แต่เราไม่ชัวร์ แต่ยังไงเราก็ต้องฆ่าสีชมพูอะ
สีเหลืองมันเป็นฆาตกร อะไรผมเป็นนายอำเภอ อะไร
แผนแรกทำการปิดออกซิเจน แล้วเราก็ต้องไปซ่อมมันอยู่ดี
ฆาตกรอย่าโหวต
ปิดเองก็ต้องไปซ่อมเองอะนะ
เอาของไปคุก
อ้าว เออเนาะมันมีวิศวกรลืมเลย มากล้องวงจรปิดมันจะเห็นแค่สีแดง เอ้า report อีกแล้วเหรอ ว้าว ฟ้ามินตาย หนึ่งศพ ทำไมไม่ให้หมอชุบล่ะ มันมีหมอนะ
เป็นนายอำเภอ
โอเค เหลืองเป็นนายอำเภอ
น้ำตาลเป็นหมอ
ส่วนน้ำตาลเนี่ยเป็นหมอ จะเปลี่ยนฝั่งบ้างดีกว่า ไปอีกฝั่งนึง เฮ้ย ให้วันศุกร์อยู่ข้างๆวันเสาร์ ให้ความเหงาอยู่ข้างๆฉัน
อีกด้านหนึ่งอะทุกคนสีแดงโดดท่อสีแดงโดดท่อ
โอ้โห สีแดงไปโดดท่อต่อหน้าทำไมล่ะ อุ้ย ศพ เอ่อ เฮ้ย ฆ่าสีชมพูดีกว่า แล้วก็หนีมุดท่อ เอา เอา ตบแล้ว เย่ ชนะ และ the winner is ฆาตกร ฆาตกรชนะนะทุกคน โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
บ๊ายบายทุกคน